สวัสดีครับผม มา วันนี้เรามาอ่านธรรมะจากพุทธพระโอษฐ์ เล่มนี้ครับผม พุทธวจนะ หมวดธรรม เปิดธรรมที่ถูกปิด เล่มมรรควิธีที่ง่าย ธรรมะที่เราจะอ่านกันในวันนี้นะครับ การกระจายเสียซึ่งผัสสะ ภิกษุทั้งหลาย วิญญาณย่อมมีขึ้น เพราะอาศัยธรรมสองอย่าง สองอย่างอะไรเล่า สองอย่างคือ ภิกษุทั้งหลาย เพราะอาศัยซึ่งจักขุด้วย ซึ่งรูปทั้งหลายด้วยจักขุวิญญาณจึงเกิดขึ้น จักขุเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยง มีความแปรปรวน มีความเป็นไปโดยประการอื่น รูปทั้งหลายเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยง มีความแปรปรวน มีความเป็นไปโดยประการอื่น ธรรมทั้งสอง วงเล็บจักขุบวกรูปอย่างนี้แล เป็นสิ่งที่หวั่นไหวด้วย อาพาธด้วย ไม่เที่ยง มีความแปรปรวน มีความเป็นไปโดยประการอื่น จักขุวิญญาณเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยง มีความแปรปรวน มีความเป็นไปโดยประการอื่น เหตุอันใดก็ตาม ปัจจัยอันใดก็ตาม เพื่อความเกิดขึ้นแห่งจักขุวิญญาณ แม้เหตุอันนั้น แม้ปัจจัยอันนั้น ก็ล้วนเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยง มีความแปรปรวน มีความเป็นไปโดยประการอื่น ภิกษุทั้งหลาย จักขุวิญญาณเกิดขึ้นแล้ว เพราะอาศัยปัจจัยที่ไม่เที่ยงดังนี้ จักขุวิญญาณจักเป็นของเที่ยงมาแต่ไหน ภิกษุทั้งหลาย ความประจวบพร้อม ความประชุมพร้อม ความมาพร้อมกันแห่งธรรมทั้งหลาย วงเล็บจักขุรูป จักขุวิญญาณสามอย่าง เหล่านี้อันใดแล ภิกษุทั้งหลาย อันนี้เราเรียกว่าจักขุสัมผัส ภิกษุทั้งหลาย แม้จักขุสัมผัสก็เป็นสิ่งที่ไม่เที่ยง มีความแปรปรวน มีความเป็นไปโดยประการอื่น เหตุอันใดก็ตาม ปัจจัยอันใดก็ตาม เพื่อความเกิดขึ้นแห่งจักขุสัมผัส แม้เหตุอันนั้น แม้ปัจจัยอันนั้น ก็ล้วนเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยง มีความแปรปรวน มีความเป็นไปโดยประการอื่น ภิกษุทั้งหลาย จักขุสัมผัสเกิดขึ้นแล้วเพราะอาศัยปัจจัยที่ไม่เที่ยงดังนี้ จักขุสัมผัสจักเป็นของเที่ยงมาแต่ไหน ภิกษุทั้งหลาย บุคคลที่ผัสสะกระทบแล้วย่อมรู้สึก ผัสสะกระทบแล้วย่อมคิด ผัสสะกระทบแล้วย่อมจำได้หมายรู้ แม้นธรรมทั้งหลายอย่างนี้เหล่านี้ก็ล้วนเป็นสิ่งที่หวั่นไหวด้วย อาพาธด้วย ไม่เที่ยง มีความแปรปรวน มีความเป็นไปโดยประการอื่น วงเล็บ ในกรณีนี้ ในกรณีแห่งโสตวิญญาณก็ดี ฆานวิญญาณก็ดี ชิวหาวิญญาณก็ดี กายวิญญาณก็ดี ก็มีนัยยะเดียวกัน ภิกษุทั้งหลาย เพราะอาศัยซึ่งมโนด้วย ซึ่งธรรมารมณ์ทั้งหลายด้วย มโนวิญญาณจึงเกิดขึ้น มโนเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยง มีความแปรปรวน มีความเป็นไปโดยประการอื่น ธรรมารมณ์ทั้งหลายเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยง มีความแปรปรวน มีความเป็นไปโดยประการอื่น ธรรมทั้งสอง วงเล็บมโนบวกธรรมารมณ์ อย่างนี้แลเป็นสิ่งที่หวั่นไหวด้วย อาพาธด้วย ไม่เที่ยง มีความแปรปรวน มีความเป็นไปโดยประการอื่น มโนวิญญาณเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยง มีความแปรปรวน มีความเป็นไปโดยประการอื่น เหตุอันใดก็ตาม ปัจจัยอันใดก็ตาม เพื่อความเกิดขึ้นแห่งมโนวิญญาณ แม้เหตุนั้นๆ แม้ปัจจัยอันนั้น ก็ล้วนเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยง มีความแปรปรวน มีความเป็นไปโดยประการอื่น ภิกษุทั้งหลาย มโนวิญญาณเกิดขึ้นแล้ว เพราะอาศัยปัจจัยที่ไม่เที่ยงดังนี้ มโนวิญญาณจักเป็นของเที่ยงมาแต่ไหน ภิกษุทั้งหลาย ความประจวบพร้อม ความประชุมพร้อม ความมาพร้อมกันแห่งธรรมะทั้งหลาย วงเล็บมโนบวกธรรมารมณ์บวกมโนวิญญาณสามอย่าง เหล่านี้อันใด ภิกษุทั้งหลาย อันนี้เราเรียกว่ามโนสัมผัส ภิกษุทั้งหลาย มโนสัมผัสก็เป็นสิ่งที่ไม่เที่ยง มีความแปรปรวน มีความเป็นไปโดยประการอื่น เหตุอันใดก็ตาม ปัจจัยอันใดก็ตาม เพื่อความเกิดขึ้นแห่งมโนสัมผัส แม้นเหตุอันนั้น แม้ปัจจัยอันนั้น ก็ล้วนเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยง มีความแปรปรวน มีความเป็นไปโดยประการอื่น ภิกษุทั้งหลาย มโนสัมผัสเกิดขึ้นเพราะอาศัยปัจจัยที่ไม่เที่ยงดังนี้ มโนสัมผัสจักเป็นของเที่ยงมาแต่ไหน ภิกษุทั้งหลาย บุคคลที่ผัสสะกระทบแล้วย่อมรู้สึก ผัสสะกระทบแล้วย่อมคิด ผัสสะกระทบแล้วย่อมจำได้หมายรู้ แม้นธรรมทั้งหลายอย่างนี้เหล่านี้ก็ล้วนเป็นสิ่งที่หวั่นไหวด้วย อาพาธด้วย ไม่เที่ยง มีความแปรปรวน เป็นความเป็นไปโดยประการอื่น พุทธวจนะ สาธุ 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 ครับผม